ขอกราบสวัสดีและสบายดีเบิดสุขุสุคนสมองสุบอน มันนี่พ่อพ่อก็ซ่องแม่บาลุงมันนี่ แม่บาลุงมาหาหน่อไม้ก็พอบาลุงมันนี่ ดู ตามทงไห้ทงหน้าแถวหวยแถวห้อง มาหาหาพันหึง พอบาลุงยังหาอยู่ใน ก็ เด้อมาลุ้นมาส้มกันว่าสิได้หลายหรือสิได้หน่อย
สบายดีพี่น้อง สิได้เมื่อเลย
อืม เดี๋ยว
นี่
ได้หลายบ่
น้ำใหม่ได้ลาเตอะ
นี่ได้หลายเติบเลย
สิได้เมื่อแล้ว
พอแกง
เมื่อแล้วบัดนี้ ซอยเลยหิวข้าว
พอบลุงจากเมื่อแล้วหิวข้าวแล้วว่าซั่น
หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย กินหมากไหม้แท่นก่อน
กินบักเดือแทน
หาเขาเขาจะเอามาหาก่อน
แม่น มาเขาเจ้าหาก่อน มาสวยเพื่อมาแต่ ว่าลังสีเขียวตะกี้ว่าจะไปแก้เพื่อง ขาสวนให้ลุง ไปลุงบ่อยู่ก็เลยมากับบ่ลุง บ่ลุงเผาสวนถาก็เลยพอ มาหาหน่อไม้นำ ผักพอบ่ลุงไปตะกล้องให้ จับผัก สวัสดีพี่น้อง หาหน่อไม้น้ำกัน
อืมถือนะพระนะ สบายดีพี่น้อง
แกงเที่ยง
หาหน่อไม้ ไปปะเลาะเมื่อ เลาะไปทางไหนก็เขาเจ้าหาแล้ว
เบิ่งให้นี่ก่อน
ไปน้ำกันพี่น้อง
เรื่อง
เห็นบ่ กุบก็บ่ถือหมวกก็บ่ใส่เจ้า
มนตาหน่อไม้มันก็ขาดไปแล้ว ไปแบบนี้เนาะ ลูก ชาวนา ล้างสุภานาสุดิน
หย่อนแสงหน่อยจังหน่อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วหิวข้าวแล้วจะได้ เลาะเมื่อแล้วพี่น้องนะ ไว้ละ ปีนกอไผ่ กอมือหลุนมือหลอกเบิดเลื่อยยอดเลื่อยยั่ง ไปไปออกมาเลาะเมื่
อ่ะพวกมือ พวกม่วง พวกม่วงพี่ ม่วงแฟน มาน้ำกัน
อย่างน้ำหลังเพิ่น
หน่อไม้ไข่ ออกเคี้ยวก็ได้ออก
มันฝนตก สองสามมื้อนะ
อีกจังหน่อยกันกินเลยหน่อไม้
แม่น
เรื่องขนาดนี้
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ป่าน้ำไหม้ตามห้วยตามห้อง เขียวกลุ่มขึ้นฝนตกสองสามมื้อนะพี่น้องเอ้ย มาหาหน่อไม้เมื่อแกงคือเก่า ไปไปคันบ่เห็นก็เลาะเมื่อยายเอ้ย
เจ้าก็กินบ่แกงหน่อไม้
กินคือกันแล้ว
บ่
กินก็บ่ค่อยถนัดปานใดพี่น้องเอ้ยมัน เว้าขอโทษนำเป็นกระเพาะ กินเผ็ดบ่ค่อยได้พี่น้องเอ้ย ลูกชายแล้วเพิ่นก็มัก เบาลุง
เนี่ยอยู่ใจหุ้งเขาไปจ้ะ
ฮะ
เนี่ยเนี่ยหุ้งเขาไปจ้ะแกงหน่อไม้
จังว่านั่นนะ เดินทางนำกันมาเลยพี่น้อง
ชมธรรมชาติ ป่าไม้
โอ้ ป่าหน่อไม้ กองสันกองหัวขอโทษขออภัย เว้าก็บ่อยากออกเสียงเลยพี่น้องเอ้ยหิวข้าว ย่างก็เพื่อสิเมื่อฮอด
ดังแน่
ระยะทางก็บ่ใกล้ปานใด หาอยากหากินตามเส้นเคยพี่น้องเอ้ย เผาสวนลูกชายกับแม่มาแต่ บ้านลุง ก็เลย ลูกชายลงไปเปลี่ยน หาหน่อไม้มาแกงก่อนหลาเอ้ยวะกับแม่ แม่ หัวหน้าไปหน้ามันพี่น้องเอ้ย มันถือขึ้น
แม่น มือกล้องเอง
เดิน เดินเลย
ให้เมื่อนำกันเลยเลย ปุ๊บ เคยจะฮอดบ้านก ใกล้เติบ
ตามทางเมื่อ
แม่น ใกล้ก็ได้หาแล้ว หมูหาก็บ่ได้กิน ต้องหานำ กันได้กิน
เล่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 ไปเมื่อไป
เพิ่น เพิ่นเอิ้นคู่ใจเพิ่น เอิ้น ปังได้ก็ไปกับมา มาลีเพิ่นน่ะปังได้กับบ่ปะ
เล่เล่เล่เออเออ เด้อเด้อ
อืม เมื่อนี่แกงแซ่บๆแล้วมัน
ตอบโลก เมื่อว่าบัดใบ ต่อ เมื่อบัดเพื่อนเพื่อน
เออ พอบาลุง หิวข้าวยางมั่งมั่งไปก่อนแหละ
พวกขาสิบ่ไปแล้วพี่น้องเลย
โอ้ เท่าขาสิบุไปแล้วว่าซั่นโอ้
เมื่อย
กูใจบ่แล่นลงน้ำเลย
น้ำน้องก็สิ
มันก็ได้มันแล่นลงน้ำบ่
น้ำน้องก็เจ้าก็สิแห้งไปเลยพี่น้องเอ้ย
เห็นอ้าวบ่เฮ็ดหยังเลยนะโอ้ย ย่านน้ำอีก
บ่ป่าเด้อ
ป้าบ่ เห็นป้าในน้ำบ่เห็นหยัง
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ตบแล้ว ปบมันนั่น เป็นไงเศร้าเลย โอ้ ปานนั้นพาอยู่เมื่อเฮือนมันมาหักอยู่นี่สิแล้วอีกเทื่อ
เมื่อยแห้งพี่น้อง
แม่น มานี่เขาจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งพี่น้อง
ส่งเบาลุงพร้อมเด้อพี่น้องเด้อสบายดีขอขอบคุณล่วงหน้า
สบายดี คลิปหน้าพบกันใหม่
สบายดี